นูไปอบรมอะไรตอนเช้าอ่ะ
ไปอบรมบัญชีค่ะ
เอาเหรอต้องบังคับ
เก็บชั่วโมง
อบรมเหรอ
ใช่ค่ะปีหนึ่ง12 ชั่วโมงต้องเลยต้องเก็บ2 วันวันละ6 ชั่วโมง
บิ่มบี๊มก็ทำงานบัญชีนะ
เอ้าเหรอคะแต่ work from home เหรอ
work from home ไม่น่าจะ work ด้วยดูทรงละ โอเคจ้า
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
จ้าดีจ้า
หนักกว่าหนูมาก
โอ้ไม่ FC บิ่มหนักกว่าผมเชื่อผมเถอะ
<laughs> อะไร
หนักกว่าผมดูออก
โอ้โหใส่ร้ายมากอะคุณนิกกี้มันไม่มีใครหนักกว่าคุณแล้ว
เอาคุณเท่าไหร่ผม 68
อะคืออะไรอะ
น้ำหนักอะ
อะไรวะ68ทุกคนอันนี้งง
น้ำหนักอะแล้วคุณเท่าไหร่
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
แถมหนักอะเขาขำอะ68พี่นิกกี้หนักแค่68เองเหรอ
70แล้วตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
ขอบคุณค่ะคุณแนทเขาบอกหนักกว่า
น้ำหนักนะ
มุกคนแก่ครับน้อง อังใครก็ได้ช่วย อธิบายหน่อยอะไร68คืออะไร
น้ำหนักจ้า
เขาบอกโม68อะโม ใครก็ได้บอกหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงมาเดี๋ยวมา
จ้า
รอแป๊บนึง มาแล้วจ้า
หนัก5 55สาวโทรมาหญิงโทรมาแน่
โอ้ไม่มีหญิงโทรมาจ้า ชีวิตน่าสงสารค่ะอยู่ตัวคนเดียว
ๆสาวโทรมา น้องโทรมาว้าย ติดยาดมเหรอใช่ค่ะติดมาก
ชีวิตน่าสงสารนะอยู่ตัวคนเดียว
ทำไมอ่ะหนูอยู่คนเดียวหนูก็มีความสุขดี
บิมอยู่ เอ้ยดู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 พูดดูพูดนี่นี่นี่ยักคิ้วยักคิ้ว เขาเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรแบบ มีเลสไนอ่ะชอบยักคิ้ว
ไม่จริง
จริงสังเกตได้จะเขาแบบ
เห็นไหม
ยักคิ้วแสดงว่ามีเลสไนหรือว่าโกหก
ใช่ ให้ยาคิวเล่นๆ
มีเลสไนโกหกหรือแบบอะไรสักอย่างเขาจะยักคิ้ว
เคยโกหก หนูโกหกไม่ได้ถ้าโกหกหนูโลกลากหนูไม่อยากคิ้วถ้าโกหกจะแบบ อย่างเงี้ย
ถ้ายักคิ้วคือแบบ เจ้าเล่ห์
ยาคิ้วคือกวนเฉย
เจ้าเล่ห์ยักคิ้วเจ้าเล่ห์ เด็กเขาแสบนะผมเชื่อดูดิ
ๆเฮ้ยคุณ
แสบ
เข้าใจผมผิดละ
แสบบิ่มบิ่มน่าจะแสบสุดใน ติดประมาณ top three ของ TikTok อะผมว่าตอนเนี้ย
แล้ว TikTok มีใครบ้างอะ
เยอะดิคนใน TikTok เยอะสิ
เขาบอกว่าเลสไน ยักคิ้วคือปั่นใช่มันก็แค่นั้นหนูแค่ปั่นเล่น
โอ้ย เจ็บคอจังอะไม่สบายอะ
เออเอามา ไม่อยากจะไปเจอน่ะเดี๋ยวติด
นี่ดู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 
เขาบอก
คุณก็อยู่
หน่อยเด็กรู้ทัน
คุณก็อยู่ห่างๆผมสิคุณก็อย่ามาอยู่ใกล้ดิ
คุณบอกตัวเองเหอะผมไม่เคยอยู่ใกล้คุณอยู่แล้ว
เออคุณก็อย่าไปอยู่ใกล้ผมดิคุณก็อยู่ห่างๆดิ
เพราะผมไม่อยากอยู่ใกล้คุณอยู่แล้วค่ะ
เออ
อย่านะอย่ามาใกล้นะ อย่านะ
โอ้ยหนาวจังเลย
เป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยอากาศ
เป็นไรคุณนิกกี้กระตุกเหรอ่ะ
ออกไป พี่ท็อปโทรมา
โอ้ยเป็นหวัด top three
โอ้ย เห็นไหม FC บอกหนาวจังเลยอ่ะ
โอ้ย
นี่เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วดู
เดี๋ยวตามเยอะเดี๋ยวฟิลเตอร์เด้ง
เป็นไงแล้ว หมาพันอะไรน่าจะ1,500พี่1,500
กินข้าวมาหามามีเร็ว ซ่ามาหามามีเร็วมานี่ มาหามามีไหม ติดทางไกลใช่ค่ะ ช่วงนี้คนติดหวัดเยอะทุกคน ติดกันหมดอะ
bimbeambab
อ้อเหรอนี่ภาษาใต้เหรอ
ออรอภาษาใต้แบบว่า แบบหนูอะออรอ
อ๋อเหรอ
ออหล่อเด็กออหล่อออหล่อนักนะออหล่อนักนะ
โชว์หมาหน่อยครับ โชว์ได้แต่หมาหนูอะ ใช่ไหม
ยิงตุ๊กตาโดนกี่ตัวอ๋อผมโดน
ตาเหมือนกัน ตาหนูเหมือนได้ยังไงตาพี่นิกกี้มันมีตีนกา
ตุ๊กตา โอ้โห ดีนะเป็นผู้หญิงเล่น ถ้าเป็นผู้ชายอะ เดี๋ยวมึงเจอตีนกูไหมล่ะ
นี่ก็เล่นทำมาเป็น
ไม่อันนี้ ยก
อยากเจอครับอยากเจอตีนครับ
โอ้โหดูพูดเลยปะ ปากนี้ผมบอกแล้ว
เหนือพูดเล่น เล่นเฉยๆลูกพี่ซื้อยาไปให้หน่อยโอ้ยคุณลุงเขาไม่ซื้อหรอกค่ะตัวเองยังไม่กิน คนอย่างคุณนิกกี้ก็คือกินแอลกอฮอล์ล้าง ป้ามาหาแม่หน่อยสิ หลับละ
ได้บิ่มบี๊มเดี๋ยวพี่ไปงีบก่อนดีกว่า
ได้เลยฝันดีนะคุณลุง
ได้จ้าซี
อาบ ขออย่างหนึ่งนะป่ะช่วยอาบน้ำก่อน อย่า
อะไร
เลยคุณไม่ตื่นหรอกคุณไม่ตื่นมาอาบหรอก
ตื่นผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้ว
โอ้ยไม่จริงคุณไม่ตื่นหรอก
ตื่น
สกปรกอ่ะหน้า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 ขยะแขยงมาก
นักขยะแขยงมากอีกแล้วเอ้ยนักขยะแขยงมากอีกแล้ว
ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ
ได้แต่มันต้องวางก่อนไงจะให้แบบไลฟ์เลยไง
<laughs> แล้วทุกคน donate อะ ทุกคน donate ตอนละ OnlyFans โดนแบนอะ
แบนนี่ โอเคจ้าบิ่มบี๊ม FC ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
ทุกคนหนูจะไปแล้วอะหนูป่วย ไปหาสาว เชียร์ฟุตบอลทีมอะไรโอ้โหใส่ขนาดนี้ยังถามเนาะ คุยตอนนี้สาวๆสวยๆเยอะนะเนี่ย พักก่อนน้องได้เลยค่ะ บ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ